การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านส้มมิตรภาพที่ เก้าสิบสาม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยความร่วมมือของชุมชน เดิมตั้งอยู่ที่ศาลาการเปรียญวัดขี้เหล็ก จนกระทั่งวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้ย้ายที่เรียนมาอยู่ที่ปัจจุบัน ซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านส้มหมู่สอง ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ แปด ไร่ สอง งาน เก้าสิบเอ็ด ตารางวา ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน แปด ห้องเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง สืบสานความเป็นเลือดแสดดำด้วยคติธรรม ณ ตังถิปุญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุภาพ สะอาด มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ทางโรงเรียนบ้านส้มมิตรภาพที่ เก้าสิบสาม คือ โรงเรียนทันตสุขภาพ ปัจจุบันนายธนากรเตโพ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านส้มมิตรภาพที่ เก้าสิบสาม ควบคู่กับการบริหารงานขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เน้นความปลอดภัย มีวินัยใฝ่คุณธรรม โดยมีวิสัยทัศน์คือ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านส้มมิตรภาพที่ เก้าสิบสาม สร้างคนคุณภาพด้วยครูมืออาชีพ ดึงชุมชนมีส่วนร่วม มีความสุขตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับพันธกิจคือ หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานควบคู่กับคุณธรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษาในปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมุ่งเรียนผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม พัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้มาตรฐานวิชาชีพครูอย่างมีคุณภาพ และเชี่ยวชาญในการจัดกระบวนการเรียนรู้ สี่ พัฒนาการบริหารการจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายใน สื่อ เทคโนโลยี และสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียน หก ส่งเสริมการดำเนินโครงการเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาสีขาว และโครงการอื่นๆตามนโยบายทางการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ เจ็ด สร้างภาคีเครือข่ายจัดการเรียนรู้ทั้งผู้มีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านส้มมิตรภาพที่ เก้าสิบสาม จัดการศึกษาสองระดับดังนี้ หนึ่ง ระดับก่อนประถมศึกษา เน้นการเรียนรู้ตามศักยภาพ ให้มีความสุขตามวัย สอง ระดับประถมศึกษา เน้นการอ่านออกเขียนได้ คิดเป็น และพัฒนาตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ผลงานและความภาคภูมิใจปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้านวิชาการ ชนะเลิศโครงงานวิทยาศาสตร์ มูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ระดับจังหวัด เหรียญทองระดับเขตพื้นที่การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ เหรียญทองระดับเขตพื้นที่การแข่งขันไซโชว์ เหรียญทองระดับเขตพื้นที่การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ด้านกีฬา เหรียญเงินการแข่งขันวิ่งผลัดระดับศูนย์ ผลงานโรงเรียน รางวัลโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดระดับเพชร สถานศึกษาที่ขับเคลื่อนโรงเรียนทันตสุขภาพอย่างต่อเนื่อง โครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนบ้านส้มมิตรภาพที่ เก้าสิบสาม ยังคงพัฒนาลูกๆนักเรียนตามมาตรฐานการศึกษาให้อยู่ในใจชุมชนอย่างต่อเนื่องและตลอดไป
เอาลำวงไปเรื่อยๆครับลำวงไปเรื่อยๆ